สวัสดีครับช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้มีจานตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดครับผมเป็นจานกระโดดตัวใหม่ไร้ขั้ว เล่นหน้าลายได้4 2เอี่ยวได้ เบรกได้ยืนได้ แล้วก็ลินได้ปกติเลยครับผมนะครับ ลินได้ครับผมนะครับ ลูกไม่กอดกับจานนะครับผม ลินได้ปกติเลยครับนะครับ เสียงก็เพราะๆครับ เห็นไหมครับ เสียงกิ้งๆเลยครับผม ตัวนี้4 2เอี่ยวก็ได้หน้าลายก็ได้ผมลอง4 2เอี่ยวให้ดูก่อน นะครับ4 2เอี่ยว นะครับเม็ดนี้ผมล้มลุก ตัวเอาย้ำครับผมลืมบอกตัวนี้เล่นได้2แบบ2ระบบในจานใบเดียวเลยครับ ตัวนี้ผมปุ๊บ เม็ดนี้ผมล้มลุก แต่เม็ดนี้2เม็ดนี้ ผมลากอย่างนี้ก็ได้เป็น2เอี่ยวเอี่ยว เห็นไหมครับ2เอี่ยวเอี่ยว เอาเปิดต่อไปผมจะเล่นเป็น6ก็ได้ตอง6ผมจะเล่นเป็นตอง6นี่ครับ เห็นไหมครับตอง6เบรกได้ยืนได้อ้าวผมยืนเม็ดหนึ่งยืน4แล้วก็6 2เม็ด นะครับ6 6 4หรือเล่นเป็น5ก็ได้ นะครับ เอาง่ายคือเล่นด้านข้างได้ด้วยครับเนี่ยเล่นด้านข้างได้ด้วยนะครับเอาผมเอา5เม็ดนี้ เม็ดนี้ ผมเล่นเป็นเอี่ยว เม็ดนี้ผมเล่นเป็น6อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ6 5เอี่ยวเล่นด้านข้างด้านสองข้างได้หมดเลยครับ ฟันเอี่ยวก็ได้หรือเราจะฟันตองเอี่ยวก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับนะครับ ตองเอี่ยว หรือเราจะเบรกก็ได้เบรกเอี่ยว2เม็ด นะครับ นี่คือ4 2เอี่ยวครับผมทีนี้หน้าลาย หน้าลายก็เล่นง่ายเลยครับ สมมติหน้าลาย เราจะฟันเป็น11ไฮโล4 4 3นะครับเราก็เบรกเม็ดหนึ่งก็ได้นะครับเบรก4แล้วก็ นะครับ4 4 3 11ไฮโล นี่คือหน้าลายนะครับหน้าลายก็เล่นไปได้เรื่อยๆเลย เล่นฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้เอาสมมติเม็ดนี้ มานี้ ผมฟันเป็น5ตัวนั้นเป็น5เอาตัวนี้เอา6 6 2เม็ดก็ได้นะครับ นะครับ6 6 5เห็นไหมครับ เล่นได้หมดเลยครับหลอกเล่นเลยครับเราไม่ต้องไปล้มแค่ข้างหน้าข้างหลังครับตัวนี้แจ๋วที่สุดเลยครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดดีที่สุดตอนนี้เลยครับ เล่นสองข้าง กระโดดข้ามเล่นสองข้างกระโดดหน้าโดดหลัง ล้มลุกเล่น โอ้สบายเลยครับ หลอกกินลูกขาได้สบายเลยครับตัวนี้ ใหม่ล่าสุดแล้วก็แจ๋วที่สุดเลยครับ เสียงเพราะ วัดดวงครับเห็นไหม นะครับ เสียงวัดดวงเสียงกลิ้งกลิ้งเลย แล้วก็ตูดสวย ย้ำเสียงเพราะแล้วก็ต้องตูดสวยด้วยนะครับ เนี่ยครับเคาะก็เป็นเสียงเซรามิกอย่างนี้เลยครับผม ลูกเต๋ามีทุกขนาดครับ ตัวนี้จะเป็นลูก5 หุ่นครึ่งเห็นไหมครับ ลูก5 หุ่นครึ่งนะครับ ลูกเต๋าใหญ่5 หุ่นครึ่ง เป็นจานกระโดดรุ่นใหม่ไร้ขั้ว4 2 เอี่ยวได้หน้าลายได้2ระบบ ตัวนี้เป็นลูก5 หุ่น ลูกเต๋า5 หุ่นนะครับ5 หุ่นกับ5 หุ่นครึ่งก็ จะนิดนึงครับผม ความเล็กใหญ่ก็นิดนึง ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย มีทั้งลูกขาวขุ่น ลูกขาวขุ่นก็มีทุกขนาดครับผมนี่ครับ เบอร์โทรก็ 0928900185 นี่ครับเบอร์โทร ตรงนี้ก็เป็นเพจ Facebook ก็ไฮโลช่างเมเพจใหม่ 168 ครับผมมี 168 ด้วย ก็อยากเข้าไปชมใน Facebook ก็ได้เลยครับนี่ติดตามตรงนี้ได้เลย เข้าไปกดติดตามเลยครับ ตรงนี้ก็ ID Line 0903535304 ครับผม เข้าไปซื้อในไลน์ได้เลยครับผม เพิ่มเข้าไปใน ID ได้เลย ครับผมใครชมอยู่ใน YouTube ก็กดติดตามไว้ครับผมมีคลิปใหม่ๆ มีตัวใหม่ก็จะไปลงให้ดู ลงให้ลูกค้าชมแล้วก็ได้ซื้อหากันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ